เผยภาพ vivo S18 สีดำและสีเทาแบบใหม่ ก่อนเปิดตัวที่จีน 14 ธันวาคมนี้ มีข้อมูลว่า vivo S18 Series เตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีน ในวันที่ 14 ธันวาคมนี้ครับ ล่าสุดทาง vivo ก็ได้ออกมาเผยโฉม vivo S18 2 สีใหม่ คือสีดำและสีเทาออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดย vivo S18 ทั้ง 2 สีใหม่นี้ มาพร้อมกับดีไซน์ฝาหลัง ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลายของกลีบดอกไม้ และยังมีพื้นหลังที่อยู่บนดอกไม้ประดับ ทั้งยังมีไฟแฟลช Aura Light เป็นสี่เหลี่ยมแสดงขึ้นมาให้เชยชมด้วยครับสำหรับ vivo S18 Series มาด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นคือ vivo S18e vivo S18 และ vivo S18 Pro โดยในรุ่น vivo S18e จะใช้หน้าจอแบบแบนเรียบ มีกล้องหลังทรงกลม รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS และมี Aura LED ขณะที่แบตเตอรี่ให้มาที่ 4,800 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ โดยในตัวเครื่องจะบางเพียง 7.69 มิลลิเมตร และมี 3 สีคือ Cloud Gaze White Glow Purple และ Starry Night Black ต่อมาในรุ่น S18 จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 3 ส่วนในรุ่น S18 Pro จะใช้ Dimensity 9200 Plus โดยทั้ง 2 รุ่นนี้จะมีสีสีคือ Huaxia Red สีดำ สีม่วง และสีเขียว Sea Green ทั้งนี้ทั้ง 2 รุ่นนี้จะได้หน้าจอโค้งแบบ OLED รองรับ 120 Hz แบตเตอรี่ที่รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ หรือ 100 วัตต์ครับ นอกจากนี้ vivo S18 Pro จะได้กล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 920 Ultra Wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Samsung Gen 1 และกล้อง Portrait ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ IMX 663 โดยทั้ง S18 และ S18 Pro จะรองรับเทคโนโลยี AI ของ vivo ในชื่อ Blue Heart AI ที่จะช่วยในเรื่องการถ่ายภาพ Portrait และประสบการณ์ด้าน AI ที่สูงขึ้นด้วยครับ